หัวผักกาดจะหลุดหรือยัง หลานดึงยายแล้วยายก็ดึงตาตาก็ดึงหัวผักกาดเอาฮึบเร็ว1 2 3ฮึบพี่เนยช่วยฮึบเร็วจะได้ออกเร็วๆ ฮึบไหม
ได้
ฮึบไหมช่วยฮึบไหมฮึบเอา 1 2 3
ค่ะมิดเดิลแมนสาขา 2นะคะ
ฮึบ
ไปที่บอก
พี่นายเรือเข้าไปช่วยเอาช่วยใครมาช่วยนี่ ใครนี่
เรือ
เข้าไปช่วยเอาตามหมามาช่วย ให้หมามาช่วยดึงหัวผักกาด หมาก็ดึงหลานหลานก็ดึงยายยายก็ดึงตาตาก็ดึงหัวผักกาดนี่ออกหรือยัง ออกมาจากพื้นดินหรือยัง
089
ยังเลย แล้วหลานก็ไปตามใครมาช่วยนี่
ไปตามแมว
ไปตามแมวมาช่วย แล้วแมวก็ดึงหมาหมาก็ดึงหลานหลานก็ดึงยายยายก็ดึงตาตาก็ดึงหัวผักกาด หลุดหรือยัง
4450ค่ะ
หลุดหรือยังคะ
ยัง
ยังเลยนี่เมื่อไหร่จะหลุดพี่เนยเรือดูซิแมวไปตามใครมา
ไปตามหนู
หนูใช่ไหมตามหนูหนูตัวเล็กหรือตัวใหญ่นี่
ตัวเล็ก
ตัวเล็กดูซิหลุดหรือยัง เขาช่วยกันดึงช่วยกันดึงหลุดหรือยัง
ยัง
ยังเลยแล้วสุดท้ายนั้นเขาไปตามพี่นายเรือมาช่วย พี่นายเรือต้องช่วยกันฮึบนะ1 2 3ไหนฮึบให้ได้ฟังหน่อยฮึบหน่อยในหู
ค่าหน้าของ
ฮึบช่วยดึงเลยช่วยดึงเขาดึงฮึบเอาอีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้ง ฮึบ ฮึบอุ้ยออกหรือยัง ออกหรือยังใช่โย หัวผักกาดหลุดแล้วเพราะใครมาช่วย
ยัง
พี่นายเรือใช่ไหม
แมว
มีใครบ้างใครช่วยกันบ้าง
รายการเดียว
นี่มีใครช่วยบ้าง มีคุณตาแล้วก็ใครคะ คุณยาย
พอประกาศออกยัง
ออกแล้วเพราะว่าใครช่วยด้วยมีใครด้วยนี่ใครนี่
509 บาทโอเคได้ค่ะ
รู้อะไรกดบนหัวผักกาดสีเขียวนั้น
แมวครับ
แมวมาช่วยอะไร
แมวมาช่วยดึงผักกาด
ดูยังไงไม่มีมือ
มีแล้วนี่
เพจ ถ้าเราจะมีคนเป็นโอเปอเรเตอร์นี่เราต้องให้เขาเสียงเพราะเนาะ
เอามือเกาะปึ๊กไว้แล้วก็ดึง แล้วพี่นายเรือได้ช่วยเขาไหมตะกี้ที่คุณครูบอก
ยุคนี้เสียงเหมือนแบบ
ตบมือให้ตัวเองหน่อยฟังนิทานจบแล้วหนึ่งเรื่องตบมือ
เสียงเหมือนกับ วิทยุท้องถิ่นนั้น
very good
ไป
ตามใคร
ตามคุณยาย
อ๋อคุณยายไปตามใครมาคะนี่
โอเคอยู่นะหญิง
หลาน
ยาย
มีใครบ้างคนนี้ใคร
พี่ตา
คุณตาแล้วคนนี้ใครคะ
ยาย
คุณยายแล้วก็คนนี้ใคร หลาน อันนี้มีใครอีกเขาทำอะไรกันเนี่ยเขาดึงอะไร เขาจำได้
ยายตัว
ใหญ่ยังไงทำท่ายังไง ทำท่ายังไงใหญ่ขนาดไหนพี่นายเรือคือ
วัดอะไร
หลานก็ตามอะไรมา
อันนี้อะไรหลานตามใครมา หลานแล้วก็หมา
หมาก็ตาม กาด
นี่หัวผักกาดหลุดหรือยังนี่พอหมามาช่วยหัวผักกาดหลุดยัง
ตัด ยัง
ยังเลยใช่ไหม เขาทำอะไรกันนี่เขาทำอะไรกัน
ยำ
ยังใช่ไหม
มีเจอมือเด็ก
ทำมือยังไงเอาดึงแขนคุณครูหน่อยเขาดึงยังไงหัวผักกาดดึงยังไงดึงยังไง ดึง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 เร็วช่วยกันดึง เขาดึงสองมือเลย
เข้าไหม
เขาดึงแบบแรงๆดึง ดึงให้หลุดเลย
มาพูดตามเม
แมวร้องยังไงคะ
แมว
ยังไงนะไม่ได้ยินเลยแมวร้องยังไงนะ ไม่ได้ยิน
แมว
อู้ แมวอย่างนี้เลยเหรอแล้วมา ไม่กรีดแสบหูมาก
ยังไงอ่ะ
มาห้องห้อง
หมาไม่ได้ร้องห้องห้องหมา
มาร้อง
ร้องห้องห้อง
หมาร้องยังไง
หมา
หมามาคุยกันเสียงยังไงดี
น้องในแถวแล้วแบบนี้
ใครร้องอย่างนี้
น้องเสาร้องแบบนี้
ไดโนเสาร์ร้องอย่างนั้นเหรอ แล้วพี่นาย
ร้อง
ไม่ร้องใช่ไหมเพราะว่าเป็นอะไรกู๊ดบอยใช่ไหม เป็นกู๊ดบอยเขาร้องไหม
เขาไม่ร้อง
ไม่ร้องอุ๊ยพี่นายเรือคะเขาทำอะไรกันเนี่ย เขาทำอะไรกันเขาดึงอะไร
เขาดูหัวผักกาด
หัวผักกาดอะไร
หัวผักกาดยักษ์
ใช่หัวผักกาดยักษ์ตัวเล็กูๆร้องยังไงหนู
หน
อ้าวอย่างนั้นเหรอ
ไปทางเขาบอก
หนูร้องยังไง
จิ๊ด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 
ร้องยังไงนะ
จิ๊ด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 
อ๋อจี๊ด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 ใช่ไหม
ใช่
นี่เขาก็ช่วยกันดึงดึงดึง
ดึงอะไร
ดึงอะไรนะดึงอะไรนะ
หัวผักกาด
นี่ใคร นั่นนี่ใคร อ้าว